การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับเมืองพัทยาและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จัดกิจกรรมวางปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าแรงสูง โดยหวังว่าจะเป็นการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเล รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวและการประมงในท้องทะเลไทยค่ะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับเมืองพัทยาและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จัดกิจกรรม วางฐานลงเกาะปะการังจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าประจำปี 2567 ภายใต้โครงการบ้านปลาปะการังเทียมจากลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าของกฟผ.โดยมีนางสาวสุมิตราการจนมิตรผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคกลางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยรองปลัดเมืองพัทยาและนายไพฑูรย์แพนชัยภูมิผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และกำหนดมาตรการจัดการทรัพยากรทางทะเลกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลส่วนราชการจังหวัดชลบุรีผู้ประกอบการท่องเที่ยวนักดำน้ำและผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมในกิจกรรมนะคะซึ่งกิจกรรมจะเป็นการส่งมอบปะการังเทียมพร้อมกับปล่อยหอยมือเสือในพื้นที่เกาะล้านจัดขึ้นที่บริเวณท่าเทียบเรือกู้ภัยแหลมบาลีไฮอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยนางสาวสุมิตราการจนมิตรผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคกลางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยถึงกิจกรรมในครั้งนี้นะคะว่าทางกฟผ.นั้นได้มีการส่งมอบฐานลงเกาะปะการังลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าจำนวน 200 ชุดเพื่อที่จะนำมาทำเป็นฐานลงเกาะของตัวอ่อนปะการังช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลสอดคล้องกับหลักการเศรษฐกิจหมุนเวียนที่มีการหมุนเวียนของทรัพยากรหรือวัสดุกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ทางการไฟฟ้าเองเนี่ยเราก็ได้เห็นนะคะว่ามีการวางปะการังเทียมกันอยู่หลากหลาย การวางปะการังเทียมคือใช้ซีเมนต์ในการที่จะเป็น ปะการังเทียมหรือเป็นฐานลงเกาะก็ตาม มันคล้ายๆกับ วัสดุทรัพยากรที่เรามีอยู่ ก็คือลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าเนี่ยนะมาทำได้นะคะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นปะการังเทียม แล้วก็ตอนนี้มาเป็นฐานลงเกาะ ซึ่งทางทชเองเนี่ยเหมือนมีแมปแผนที่ว่าแนวไหนที่มันเสื่อมโทรมหรือไม่เสื่อมโทรมนะคือรู้สึกว่าทางผอ.เคยเอามาให้ดูด้วยว่ามีแนว ปะการังที่มันเสื่อมโทรมไป ทางทชเนี่ยมีโครงการคือเป็นหน้าที่ที่ต้องไปฟื้นฟูอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยถ้าจะไปวางที่ไหนก็แล้วแต่ทางทชนะคะที่บอกจะต้องทำแผนร่วมกันไปเรื่อยๆตราบใดที่เรายังมีวัสดุที่มันสามารถใช้งานได้สามารถไปวางได้อย่างนี้นะคะ
ด้านนายเกียรติศักดิ์ศรีวงชัยรองปลัดเมืองพัทยาได้เปิดเผยว่ากิจกรรมนี้สร้างประโยชน์ให้กับเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะช่วยต่อยอดเพิ่มพื้นที่ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มจุดแข็งของเมืองพัทยา ซึ่งจะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว และผู้ที่มีหัวใจในการอนุรักษ์ธรรมชาติ ให้เข้ามาในพื้นที่เพิ่มมากขึ้น ตลอดจนจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ต่อไป
เพิ่มในเรื่องของพื้นที่นะฮะเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมทางทะเล แล้วก็เพิ่มพื้นที่ท่องเที่ยว แล้วก็เพิ่มจุดแข็งให้กับเมืองพัทยาเป็นอย่างมากนะครับ ว่ากิจกรรมแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ดีๆนะคนที่ มีหัวใจเรื่องการอนุรักษ์อยู่แล้ว จะชอบมาเที่ยวแบบนี้ จะพยายามอนุรักษ์รักษาแล้วก็ฟื้นฟูแล้วก็พยายามต่อยอดต่อเนื่องให้มีเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยยั่งยืนในพื้นที่ของเมืองพัทยา แล้วก็เพิ่มรายได้เพิ่มอาชีพนะครับให้กับคนในพื้นที่เรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยครับครับ
นายไพฑูรย์แพนชัยภูมิผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และกำหนดมาตรการจัดการทรัพยากรทางทะเล กองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ได้กล่าวว่าทช.และกฟผ.ร่วมมือกันในการฟื้นฟูท้องทะเลไทยทั่วประเทศให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์ สร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์แก่สิ่งมีชีวิตบริเวณแนวปะการังในโครงการบ้านปลากฟผ.โดยกฟผ.ได้ให้การสนับสนุนลูกถ้วยฉนวนไฟฟ้าที่ครบอายุการใช้งานนำมาทำเป็นฐานลงเกาะปะการัง แล้วก็นำไปวางในท้องทะเล เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลบริเวณเกาะล้านให้อุดมสมบูรณ์ สร้างแหล่งที่อยู่อาศัยและอนุบาลสัตว์ทะเล รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเลเชิงอนุรักษ์